มีคนบอกว่าโอ้ยไอ้กำลังโหลดมึงเนี่ยช่างเป็นคนที่ไม่มีสัมมาคารวะจริงๆเนาะ ด่าได้แม้กระทั่งครูบาอาจารย์คนที่เขาเป็นครู มึงด่าได้ลงคอมึงดูหน้ากูนะ ครูบ้านป้ามึงดิ จะเป็นครูพ่อเป็นครูแม่มึงก็เป็นครูไปแต่ไม่ใช่ครูกูหาไม่กูยังสงสารเด็กๆสงสารคนที่ไปร่ำไปเรียนกับมันอีกถ้าจะเป็นครูแบบเนี้ยบ้านกูเรียกครูคันเทนาครูฝายครูห้วยและกูก็ไม่ได้ด่ามันด้วยไม่ได้พูดถึงมันด้วยมันเอาคลิปกูไปแขวนแล้วก็เขียนด่ากูหนำซ้ำยังไลฟ์สดด่ากูเรียกกูว่าไอ้โหลดไอ้โหลดมึงจะให้กูอยู่เฉยๆเหรอกล่าวหากูด้วยนะแหมพยายามจะเบลอหน้ากูแต่เบลอไม่เป็น skill มีแค่นั้นแต่ไม่เป็นไรกูถือว่ามันคันกูถือว่ามันเปิดโอกาสให้กูด่ามันก็แล้วกันนะถ้ามึงอยากจะแสดงความคิดเห็นนะมึงวิจารณ์กูได้วิจารณ์ในเนื้อหาแต่มึงไม่ควรเอาคลิปกูไปแขวนแบบนั้นทั้งที่กูไม่ได้พูดถึงมึงถ้าพวกมึงอยากจะนับถือครูแบบนี้มึงก็ไปเรียกพ่อเรียกแม่เรียกตระกูลมึงมานับถือมากราบมันถ้าครูแบบเนี้ยบ้านกูเรียกร่านสันดานเสียเองนี่กูถามจริงๆพวกมึงคิดว่ามันฉลาดเหรอครูแบบเนี้ยกูถามไอ้พวกกองแท็กมันอะฮะไอ้พวกกองแท็กพวกติ่งพวกอะไรมันอะมึงว่ามันฉลาดเหรอตรรกะแปลกๆว่าคนอื่นได้แขวนคนอื่นได้พูดถึงคนอื่นได้แต่พอตัวเองโดนบ้างทำเป็นแบบบาง เล่นบทผู้ถูกกระทำโถอีครูสวะไม่ต้องมาถามผมนะว่าอีครูอีหม่ำเนี่ยเป็นใครนะผมทำคลิปบอกไปแล้วว่ามันเป็นแค่ตัวละครตัวหนึ่งอยู่ในมนลัก TikTok Live อาจจะมีบางคนบอกว่าอุ้ยไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยนะด่าผู้หญิงได้ มึงดูหน้ากู ทุกวันนี้ผู้ชายผู้หญิงมันเท่าเทียมกันละปากมันมีเท่ากันผู้หญิงที่ควรจะได้รับเกียรติจากผู้ชายอ่ะต้องเป็นผู้หญิงที่ดีสง่างามไม่ใช่ผู้หญิงสวะแบบนี้ด่าคนอื่นได้แต่พอโดนด่าบ้างอย่าเอาคำว่าผู้หญิงมาอ้างแม้ที่ผ่านมากูก็ลืมมึงเลยนะกูคิดว่ามึงไม่ได้อยู่ในแก๊งผีดิบแล้วนะแต่จู่ๆก็โผล่มาเอากูไปแขวนซะได้เอากูไปด่าซะได้กูก็ถือว่าขอบใจกันแล้วกันนะที่เปิดโอกาสให้กูได้ด่ามึงบ้างแต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าอีครูอีหม่ำไหนกูก็ไม่รู้นะว่ามีตัวตนหรือเปล่าแต่แค่อยากจะทิ้งท้ายไว้ว่าอย่าเสลอฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้อัปเดตเนื้อหาต่อไปและถ้าอยากให้ผมไฟกับอีครูนี่เรื่องอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยผมยินดีฮะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่บางช่วงบางตอนอยู่ในมนลัก TikTok Live นะครับทุกคนจบ